ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ช็อกโลกเลยนะครับ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา นอกจากจะเป็นผลการจับฉลากในการแข่งขันฟุตบอลยุโรปทั้งสองรายการทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ยูโรปาลีกนะครับที่ลิเวอร์พูลจะต้องเจอกับเรอัลมาดริดนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องเจอกับบาร์เซโลนานะครับในศึกยูโรปาลีกรอบเพย์ออฟนะครับอีกหนึ่งข่าวที่สะเทือนวงการลูกหนังนั่นก็คือการประกาศขายหุ้นลิเวอร์พูลของกลุ่มทุน FSG นะครับถึงแม้ว่าการแถลงการจากสโมสรจะระบุว่าเป็นเพียงแค่การขายหุ้นส่วนหนึ่งเพื่อหาเงินเข้ามาพัฒนาทีมโดยที่ว่า Fenway Sports Group ก็ยังยืนยันว่าพวกเขายังคงมี passion ในการทำให้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จอยู่แต่ว่าการประกาศขายหุ้นในครั้งนี้นะครับหลายๆคนมองว่ามันคือการประกาศขายสโมสรคำถามก็คือเหตุผลอะไรนะครับที่ทำให้ FSG ตัดสินใจประกาศขายทีมอย่างโจ่งแจ้งในช่วงเวลาระหว่างฤดูกาลแบบนี้นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาไขคำตอบไปพร้อมๆกันดีกว่าแต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับเราต้องมาทำความรู้จักกับ FSG กันแบบคร่าวๆกันก่อน Fenway Sports Group หรือว่า FSG นะครับนำโดย จอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ คือกลุ่มทุนนักธุรกิจชาวอเมริกันที่ลงทุนในรูปแบบธุรกิจกีฬาเป็นหลัก ซึ่งเขาเป็นเจ้าของทีมเบสบอล Boston Red Sox นะครับใน Major League Baseball ซึ่งพวกเขาก็สามารถพาทีมประสบความสำเร็จได้พอสมควรเลยทีเดียว เมื่อถึงเวลาที่ต้องการจะขยับขยายธุรกิจกีฬาของตัวเองนะครับในปี สองพันสิบ นั้น พวกเขาก็เห็นช่องทางในการเข้ามาเป็นเจ้าของสโมสรฟุตบอลในประเทศอังกฤษ ซึ่งณเวลานั้นพรีเมียร์ลีกเริ่มบูมขึ้นมาแล้ว แถมว่ายังเป็นทีมที่มีฐานแฟนบอลจำนวนมหาศาลอยู่ทั่วทุกมุมโลก ใช่แล้วครับ ทีมนั้นก็คือหงส์แดงลิเวอร์พูลนั่นเองลิเวอร์พูลแม้ในช่วงเวลานั้นนะครับกำลังตกต่ำอย่างสุดขีดภายใต้การบริหารของนักธุรกิจชาวอเมริกันที่แฟนๆหงส์แดงนะครับนิยามว่าปริงมะกันอย่างทอมฮิกแล้วก็จอร์จบิลเลตซึ่งทั้งสองคนก็สร้างหนี้มหาศาลให้กับสโมสรครับจนทำให้ทีมเกือบจะล้มละลายแล้วก็โดนปรับตกชั้นในนาทีนั้นนะครับ FSG ก็ตัดสินใจเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรทันทีซึ่งในที่สุดพวกเขาก็ทำสำเร็จได้ทันเวลาก่อนที่ลิเวอร์พูลจะโดนปรับตกชั้นโดยที่โอ้โหราคาในการเทคโอเวอร์ลิเวอร์พูลในตอนนั้นนะครับตกอยู่ที่ราวๆประมาณสามร้อยล้านปอนด์เท่านั้นเองซึ่งมันเป็นราคาที่ถูกมากครับสำหรับสโมสรอย่างลิเวอร์พูลนะครับโอ้โหโดยที่ลองมองดูง่ายๆครับมันมากกว่าค่าตัวเนย์ม่าแค่ประมาณแปดสิบล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับซึ่งในแง่ของการทำธุรกิจนั้นถือว่าคุ้มค่ามากทีเดียวนะครับมาซื้อสโมสรระดับโลกแบบนี้ในราคาแค่สามร้อยล้านปอนด์หลังจากเข้ามาเป็นเจ้าของลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ FSG ก็ได้ยกระดับมาตรฐานของสโมสรในหลายๆด้านด้วยกันนะครับด้วยการบริหารในรูปแบบของ Moneyball อันเลื่องชื่อนะครับรวมไปถึงการดึงตัวเยอร์เกนคล็อปเข้ามาเป็นผู้จัดการทีม ซึ่งในขณะนั้นก็ถือว่าเป็นผู้จัดการทีมเนื้อหอมพอสมควรเลยนะครับ เขาเพิ่งพาโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ประสบความสำเร็จคว้าแชมป์บุนเดสลีกาสองครั้ง รวมถึงเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย และก่อนหน้านั้นยังมีสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต้องการตัวเจอร์เกนคล็อปอีกด้วยนะครับ และแน่นอนนะครับลิเวอร์พูลก็สามารถกลับมายิ่งใหญ่แล้วก็กวาดแชมป์ได้ ทั้งการปลดล็อกเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในรอบ สามสิบ ปีนะครับ รวมถึงการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แล้วก็แชมป์ลีกคัพ แล้วก็ เอฟ เอ คัพด้วยนะครับในยุคของเจอร์เกนคล็อปซึ่งแน่นอนว่าจนถึงวันนี้ก็ สิบสอง ปีเต็มๆแล้วนะครับที่ FSG เข้ามาเป็นเจ้าของสโมสร แน่นอนครับว่าถึงแม้จะพาทีมประสบความสำเร็จมากมาย แต่ก็มีหลายๆเรื่องที่พวกเขาโดนวิพากษ์วิจารณ์ครับ โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง และในที่สุดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา FSG ก็ประกาศขายสโมสรอย่างเป็นทางการ ทีนี้สิ่งที่ทุกคนสงสัยคือมันมีเหตุผลอะไรล่ะครับที่ทำให้ FSG ถึงขั้นประกาศขายสโมสร แน่นอนครับว่าเหตุผลหลักๆยังคงเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองอยู่ดี อันดับแรกที่เราต้องควรรู้คือ จอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่นั้นไม่ได้เป็นคนที่มีเงินถุงเงินถังเหมือนกับเจ้าของสโมสรอื่นๆ พวกเขาใช้หลักการบริหารแบบ Moneyball เน้นซื้อตัวถูกประเมินมูลค่าไว้ไม่สูงนะ แต่สามารถตอบโจทย์รูปแบบการเล่นได้อย่างลงตัว โดยอ้างอิงจากสถิติต่างๆ ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ทีมเบสบอลของเขาอย่าง Boston Red Sox ก็ใช้วิธีเดียวกันและถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะมีการลงทุนซื้อนักเตะในราคาสูงๆให้เราได้เห็นบ้างนะครับ แต่ว่านั่นไม่ใช่ว่าเพราะพวกเขามีเงินเยอะ แต่เพราะพวกเขาบริหารการเงินเก่งต่างหาก ไม่ว่าจะเป็นเวอร์จิล ฟานไดค์หรืออลิสันเบเกอร์นะครับ ที่พวกเขาจ่ายหนักๆกับสองสตาร์สองคนนี้ ซึ่งส่วนหนึ่งก็เพราะได้เงินมาจากการขายฟิลิเป้คูตินโญ่ด้วยราคามหาศาลให้กับบาร์เซโลนานะครับ ไม่ใช่การที่พวกเขาควักทุนด้วยตัวเองแต่อย่างใดเรียกได้ว่าเป็นการเล่นแร่แปรธาตุนะครับ เสียหนึ่งได้สอง ก็เป็นการบริหารที่ยอดเยี่ยม หรือแม้แต่ในตลาดรอบนี้นะครับ ที่พวกเขาซื้อดาร์วิน Nunez ในราคาที่สูงระดับร้อยล้านยูโรนะครับ แต่ว่าเมื่อเรามาดูการหักลบกับการที่พวกเขาซื้อขายนักเตะแล้วนะครับ เท่ากับว่าพวกเขาควักเงินไปเพียงแค่สิบกว่าล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นที่มาของเหตุผลของความไม่พอใจของแฟนบอลลิเวอร์พูลที่ต้องการให้ FSG นะครับ แสดงความทะเยอทะยานในการลงทุนมากกว่านี้นะครับ ไม่ใช่เพียงแค่จะจ่ายหนักได้ก็ต่อเมื่อขายนักเตะออกไปแล้วนะครับ เพราะว่าคู่ต่อสู้ในศึกพรีเมียร์ลีกล้วนแล้วแต่ลงทุนในระดับสูงทั้งนั้น ซึ่งถ้าเราหักลบส่วนต่างจากการซื้อขายนักเตะของลิเวอร์พูลแล้วนะครับ อย่าว่าแต่ทีมใหญ่ๆนะครับ แม้แต่สโมสรอย่างเวสต์แฮม นิวคาสเซิล หรือนอตติงแฮมฟอเรสต์ ทุกทีมที่ว่ามานะครับ ยังมีการลงทุนมากกว่าลิเวอร์พูลด้วยซ้ำ และมันก็เป็นที่มาของกระแส แฮชแท็ก FSG out นะครับ ที่ระบาดกันอยู่ในโลกโซเชียลเวลานี้จริงอยู่ครับว่าที่ผ่านมาลิเวอร์พูลจะมีการลงทุนในด้านอื่นๆบ้าง เช่นการต่อเติมสนามฝั่งแอนฟิลด์โรดนะครับ หรือการลงทุนราวๆ ห้าสิบ ล้านปอนด์ในการสร้างสนามซ้อมใหม่ที่เคิร์กบี้นะครับ แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าแฟนๆทุกคนนั้นล้วนคาดหวังที่จะเห็นการลงทุนที่ยกระดับ squad ผู้เล่นนักเตะในทีมมากกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกพวกนี้อยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญครับด้วยฟอร์มการเล่นที่ต่ำกว่ามาตรฐานที่ย่ำแย่ในฤดูกาลนี้นะครับ อาจจะเป็นคำตอบให้เราได้พอสมควรว่า การบริหารสไตล์ Moneyball นะครับอาจจะไม่ใช่กุญแจแห่งความสำเร็จอีกต่อไปนะครับในวงการฟุตบอล โดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับที่นับวันการแข่งขันในด้านการลงทุนเสริมทัพผู้เล่นยิ่งบ้าคลั่งไปกันใหญ่แล้วนะครับถ้าลิเวอร์พูลยังคงยึดมั่นกับสไตล์ Moneyball ในอนาคตอาจจะโดนทีมอื่นๆแซงไปได้ นั่นก็เป็นความวิตกกังวลที่แฟนบอลมีต่อ FSG นะครับซึ่งจุดนี้นะครับแตกต่างจากอเมริกันเกมอย่างสิ้นเชิง เพราะว่าในอเมริกันเกมนั้นนะครับต่อให้คุณทำอันดับแย่ขนาดไหน มันก็ไม่มีการตกชั้นนะครับแถมคุณยังได้สิทธิ์ draft ตัวผู้เล่นอันดับต้นๆ เพื่อพลิกสถานการณ์ในฤดูกาลถัดไปได้ แต่ในวงการฟุตบอลนั้นนะครับแค่คุณไม่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแค่ฤดูกาลเดียว ก็อาจจะเสียรายได้มหาศาลไปนะครับรวมถึงการดึงดูดผู้เล่นระดับท็อปที่จะมาเสริมทัพเพื่อพัฒนาทีมด้วยนะครับซึ่งจุดนี้อาจจะทำให้ทีมอื่นๆ ในที่ใกล้เคียงกันสามารถแซงขึ้นไปได้ในพริบตาเลยทีเดียว ประจวบเหมาะกับช่วงเวลานี้นะครับที่ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนถ่ายนักเตะหลายๆคนเริ่มอายุมากขึ้นทำให้ในไม่ช้าครับลิเวอร์พูลจำเป็นต้องลงทุนมหาศาลเพื่อใช้ในการสร้างทีมใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็รักษาโมเมนตัมไว้ต่อไป และด้วยสถานการณ์ตอนนี้ครับสุ่มเสี่ยงกับการที่จะไม่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าพอสมควร FSG อาจจะมองว่าพวกเขาไม่ต้องการเสี่ยงกับสถานการณ์นี้ก็ได้นะครับแน่นอนครับว่าที่ผ่านมาการบริหารสโมสรในสไตล์ Moneyball อาจจะเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของแฟนๆ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าในยุคปัจจุบันปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องเงินก็เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่จะยกระดับทีมเช่นเดียวกัน จริงอยู่ครับว่าในช่วง ห้าหก ปีที่ผ่านมาลิเวอร์พูลยกระดับตัวเองขึ้นมาเป็นอย่างมากนะครับทั้งในระดับประเทศแล้วก็ในระดับทวีปยุโรปแต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องแข่งขันแย่งแชมป์กันจริงจังนะครับพวกเขาก็คว้าแชมป์ลีกได้เพียงแค่หนึ่งสมัย และก็ยังคงเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่คว้าแชมป์ได้มากกว่าพวกเขา ส่วนในบอลยุโรปนะครับแม้พวกเขาจะเข้ารอบชิงชนะเลิศได้ถึงสามครั้ง แต่ก็คว้าแชมป์ได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับและกลายเป็นเรอัลมาดริดด้วยซ้ำนะครับที่เอาชนะพวกเขาได้ แน่นอนครับว่าทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และเรอัลมาดริดทั้งสองทีมก็ใช้เงินมหาศาลในการสร้างทีมแล้วก็ยกระดับตัวเอง ซึ่งจุดนี้ครับมันอาจจะไม่ต่างจากทีมบอสตันเรดซ็อกซ์นะครับเพราะว่าแม้พวกเขาจะใช้ Moneyball ในการสร้างทีมให้แข็งแกร่งยังไงนิวยอร์กยังกี้ก็ยังคงประสบความสำเร็จมากกว่าพวกเขาอยู่ดีเหตุผลอีกหนึ่งข้อนอกจากรายจ่ายที่อาจจะเพิ่มมากขึ้นในอนาคตแล้ว FSG ก็คงไม่เหลือวิธีการที่จะเพิ่มรายได้ทางใดอีกแล้วนะครับ อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับว่าพวกเขาไม่ใช่นักธุรกิจที่มีเงินถุงเงินถังนักนะครับที่จะสามารถมองข้ามในเรื่องของกำไรและขาดทุนได้ แน่นอนครับว่าเราพูดกันอย่างตรงไปตรงมา FSG ก็คือนักธุรกิจ และนักธุรกิจจะไม่มองข้ามเรื่องกำไรขาดทุนเด็ดขาดนะครับ ยกเว้นมหาเศรษฐีอย่างชีคมันซูหรือโรมันอับราโมวิชอดีตเจ้าของเชลซีที่มองเรื่องของ passion ฟุตบอลมาก่อนกำไรและขาดทุนนะครับ แน่นอนครับว่าเราอยากจะให้เจ้าของใหม่ของลิเวอร์พูลนั้นเป็นอย่างเจ้าของสโมสรนิวคาสเซิลแมนเชสเตอร์ซิตี้เปแอสเชหรือแบบโรมันอับราโมวิชนะครับอดีตเจ้าของเชลซี แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงนั้นนะครับมันไม่ค่อยมีหรอกครับเจ้าของทีมลักษณะนี้ และถ้าเรายังไม่ลืมนะครับว่า ช่วงเวลาที่เจ้าของทีมพวกนี้เข้ามาเทคโอเวอร์ทีมนะครับ ส่วนใหญ่นะครับทีมพวกนี้มักจะอยู่ในระดับกลางๆนะครับหรือกลางกึ่งบนแบบเชลซีนะครับและค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนเป็นทีมระดับท็อปนะครับไม่เหมือนอย่างบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลหรือแม้แต่เชลซีในทุกวันนี้นะครับการเข้ามาเทคโอเวอร์ทั้งสี่สโมสรสี่ทีมนี้นะครับที่ว่ามาเนี่ยเจ้าของใหม่ล้วนเข้ามาเพื่อหวังผลทางธุรกิจทั้งสิ้นนะครับโดยอาศัยแบรนด์ที่แข็งแกร่งอยู่แล้วของสโมสรเพื่อต่อยอดธุรกิจให้กับเขานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่า FSG นั้นคือนักธุรกิจไม่ใช่มหาเศรษฐีที่จะเปย์ไม่ยั้งเราก็จะสามารถเห็นภาพได้ชัดขึ้นนะครับ แน่นอนครับว่ามีความพยายามหลายครั้งที่ FSG พยายามจะหารายได้จากสโมสรให้มากขึ้นนะครับ อย่างเช่นการพยายามขึ้นค่าตั๋วเข้าชมเกม ซึ่งก็ไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะว่ามีการประท้วงจากแฟนบอลเกิดขึ้นมากมายนะครับ เนื่องจากชาวเมืองลิเวอร์พูลส่วนใหญ่นั้นเป็นชนชั้นแรงงานนะครับ พวกเขาไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นนะครับ จนในที่สุด FSG ก็ต้องยอมถอยจากไอเดียนี้ หรืออีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ชัดเจนมากๆนะครับ นั่นก็คือการที่ FSG พยายามจะผลักดันให้ทีมของพวกเขานะครับเข้าไปเล่นในโปรเจกต์ European Super League นะครับ ซึ่งทีมสโมสรชั้นนำจากทั่วโลกนะครับ ก็จะสามารถแข่งขันกันเองอย่างอิสระนะครับ โดยไม่มีการตกชั้นและยังการันตีรายได้มหาศาลจากสปอนเซอร์นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วโปรเจกต์นี้ก็ล่มไปนะครับ เพราะว่าโดนประท้วงจากแฟนบอลอย่างหนัก เนื่องจากแฟนบอลหลายคนมองว่ามันคือการทำร้ายบรรดาทีมเล็กๆทั้งหลายนะครับ จนในที่สุดจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ถึงกับต้องออกมาขอโทษด้วยตัวเองก็เห็นได้ชัดนะครับว่าความพยายามในการหารายได้เพิ่มของ FSG นั้นถูกต่อต้านโดยแฟนบอลอย่างหนักหน่วงนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเราก็เข้าใจได้ว่าแฟนบอลนั้นต้องการเจ้าของทีมที่มองเรื่องผลประโยชน์ของทีมมาก่อนเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ ซึ่งเมื่อถึงจุดหนึ่งนะครับที่ FSG ไม่สามารถหารายได้เพิ่มได้อีกแล้ว พวกเขาก็เล็งเห็นว่าการขายสโมสรนั้นอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด แน่นอนครับว่าตลอดระยะเวลา สิบสอง ปีที่ผ่านมาภายใต้การบริหารของ FSG พวกเขาสามารถเพิ่มมูลค่าของสโมสรได้อย่างมหาศาลครับ จากวันที่พวกเขาเทคโอเวอร์สโมสรด้วยเงินเพียง สามร้อย ล้านปอนด์ แต่ณวันนี้นะครับมีการประเมินมูลค่าของสโมสรลิเวอร์พูลจากนิตยสาร Forbes นะครับ ซึ่งเป็นนิตยสารชื่อดังเกี่ยวกับธุรกิจนะครับ โดย Forbes นั้นได้ประเมินมูลค่าลิเวอร์พูลได้สูงถึง สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือประมาณ สามพันหกร้อย ล้านปอนด์นะครับ และด้วยค่าเงินปอนด์ที่ช่วงนี้กำลังอ่อนลงนะครับ อาจจะทำให้ลิเวอร์พูลมีมูลค่าสูงถึง สามพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียว มีหนำซ้ำไม่นานมานี้นะครับ ท็อดด์ โบลี่นะครับ เศรษฐีชาวอเมริกันนะครับ ก็เพิ่งเทคโอเวอร์สโมสรเชลซีด้วยราคาที่สูงถึง สี่พันสองร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งสำหรับลิเวอร์พูลที่มีฐานแฟนบอลที่ใหญ่กว่านะครับ มีแบรนด์ที่แข็งแกร่งกว่า มันก็ไม่แปลกนะครับที่ FSG จะสามารถเรียกเงินจากการขายสโมสรได้มากกว่าเชลซีซะอีกครับจากวันแรกที่พวกเขาซื้อสโมสรด้วยเงินราวๆ สามร้อย ล้านปอนด์นะครับ แต่ณวันนี้พวกเขาอาจขายได้สูงกว่า สี่พัน ล้านปอนด์ ซึ่งถ้าหากพวกเขาสามารถขายได้จริงๆ มันก็อาจจะทำให้เขาทำกำไรได้มากกว่า สิบ เท่าด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจแต่อย่างใดในวงการธุรกิจ เหตุผลข้อสุดท้ายนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้สลักสำคัญอะไรนักนะครับ แต่ก็ไม่สามารถเลี่ยงที่จะพูดได้นั่นก็คือ FSG นั้นมองลิเวอรพูลเป็นโอกาสหนึ่งทางธุรกิจมากกว่าที่จะทำมันเพราะใจรักในฟุตบอลจริงๆนะครับ เพราะว่าแน่นอนครับ พวกเขาคือชาวอเมริกัน ซึ่งผูกพันและคุ้นเคยกับอเมริกันเกมมากกว่าฟุตบอลอยู่แล้ว และยิ่งนะครับในช่วงที่ผ่านมามีการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับทำให้ทางรัฐบาลอังกฤษได้ออกนโยบายในการใช้จ่ายเงินเยียวยาให้กับบรรดาลูกจ้างต่างๆนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เองนะครับทำให้ FSG โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วงนะครับ ก็คือการที่พวกเขาเลือกที่จะให้บรรดาลูกจ้างไปรับเงินเยียวยาจากภาครัฐแทนนะครับ ซึ่งสโมสรอื่นๆเลือกที่จะแบ่งภาระในยามวิกฤตนี้ด้วยการจ่ายเงินให้กับลูกจ้างเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาสวัสดิการของทางรัฐบาล แต่ FSG กลับเลือกผลักภาระนี้ไปให้รัฐบาลนะครับ ซึ่งทำให้แฟนบอลวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยทีเดียว และนับตั้งแต่วันนั้นนะครับ จนถึงทุกวันนี้กระแสนิยมของแฟนบอลที่มีต่อ FSG ก็ลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ จนกลายเป็น แฮชแท็ก FSG out ในเวลานี้ เพราะฉะนั้นมันไม่แปลกเลยนะครับ ที่พวกเขาจะหมด passion กับการทำทีมลิเวอรพูลบางครั้งจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ในวัย เจ็ดสิบสอง ปี การขายทีมลิเวอรพูลแล้วนำเงินไปทำสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบนั้น อาจจะเป็นสิ่งที่เขามี passion อยู่ณเวลานี้ก็ได้นะครับ เราจะเห็นได้ชัดว่า FSG มีความทะเยอทะยานในอเมริกันเกมมากขนาดไหน พวกเขาเพิ่งจะซื้อทีมฮอกกี้น้ำแข็งใน เอ็น เอช แอล อย่าง Pittsburgh Penguins นะครับ เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เอง และถ้าหากเขาขายสโมสรลิเวอรพูลได้สำเร็จ เขาอาจจะเอาเงินส่วนนั้นไปลงทุนในอเมริกันเกมที่เขาชื่นชอบก็ได้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องมารอดูกันอีกที แน่นอนว่านี่ไม่ใช่เหตุผลหลัก แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่มองข้ามไปได้ อย่างที่บอกว่าสำหรับ FSG แล้วนะครับลิเวอรพูลคือโอกาสหนึ่งในการทำธุรกิจของเขาเท่านั้นเอง และนี่ก็อาจจะถึงเวลาแล้วนะครับที่เขาจะไปทำในสิ่งที่เขารักอย่างเต็มที่ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ คือเหตุผลที่เราพอจะนึกออกว่าทำไม FSG ถึงตัดสินใจขายสโมสรในเวลานี้ จริงอยู่ครับว่าจากแถลงการนั้นมันเป็นเพียงแค่การขายหุ้นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเรามองตามหลักความเป็นจริงแล้ว จะมีนักลงทุนคนใดที่เข้ามาซื้อหุ้นส่วนน้อยของทีม แล้วไม่มีอำนาจในการตัดสินใจใดๆเลย ทุกคนล้วนแต่ต้องการหุ้นในจำนวนที่มากพอที่เขาจะกลายเป็นเจ้าของคนใหม่ของสโมสรนั้น ซึ่งสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือเจอร์เกนคล็อปที่เพิ่งต่อสัญญาไปไม่นานมานี้นะครับ ซึ่งเหตุผลในการที่เจอร์เกนคล็อปเลือกจะต่อสัญญาฉบับใหม่นั้นก็เพราะเขาคิดว่า FSG จะยังทำสโมสรแห่งนี้ต่อไป แต่กลับกลายเป็นว่าณเวลานี้นะครับ พวกเขาต้องการขายทีมซะแล้ว ซึ่งเราก็ไม่สามารถล่วงรู้อนาคตได้เลยนะครับว่าต่อไปเจอร์เกนคล็อปจะยังคงอยู่กับทีมอีกหรือไม่ สุดท้ายแล้วปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าลิเวอรพูลณเวลานี้นะครับกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออีกครั้ง และไม่แปลกใจเลยนะครับถ้าแฟนบอลจะรู้สึกกังวล แม้ที่ผ่านมานั้นจะมีกระแสขับไล่ FSG มากมายขนาดไหนก็ตาม แต่เราก็เถียงไม่ได้เช่นกันนะครับว่าตลอดระยะเวลา สิบสอง ปีที่ผ่านมานั้น FSG เข้ามายกระดับสโมสรขึ้นมามากมายพอสมควรทีเดียว จากทีมที่เกือบล้มละลายกลายมาเป็นทีมแนวหน้าของโลก แถมมูลค่าสโมสรก็สูงขึ้นเป็น สิบ เท่า เพียงเท่านี้ก็พอจะบอกได้แล้วนะครับว่า FSG ตัดสินใจถูกมากกว่าผิดในการที่เข้ามาเทคลิเวอรพูลในเวลานั้นนะครับการเปลี่ยนเจ้าของสโมสรไม่ต่างจากการวัดดวงนะครับ เราไม่อาจรู้เลยนะครับว่าเจ้าของคนใหม่นั้นจะดีแค่ไหน รวยแค่ไหน และต่อให้รวยมากๆ เขาจะมีความตั้งใจที่จะทำทีมให้ประสบความสำเร็จจริงหรือไม่ แม้ว่าตอนซื้อสโมสรเขาอาจจะรับปากอะไรแฟนบอลเอาไว้มากมายนะครับ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะทำตามที่เขาพูด ซึ่งแฟนๆลิเวอรพูลก็คงไม่มีวันลืมเรื่องราวของทอมฮิกและจอร์จดินเลปที่ผ่านมาอย่างแน่นอน อย่างไรก็ดีนะครับ แม้ว่าข่าวจะประโคมเรื่องการซื้อขายทีมมากขนาดไหน แต่กระบวนการมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ ซึ่งณตอนนี้ลิเวอรพูลได้มอบหมายให้ธนาคารโกลแมนแซกนะครับ และก็มอร์แกนสแตนลีย์ในการค้นหาผู้ร่วมลงทุนจากประเทศจีนสหรัฐอเมริกา หรือชาติอาหรับและอีกหลาย ๆ ประเทศ เพื่อที่จะเข้ามาเป็นเจ้าของคนใหม่ของลิเวอรพูลและแน่นอนครับกระบวนการนี้เองต้องใช้ระยะเวลานะครับ และคงไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับ เพราะว่าต้องมีการตรวจสอบที่มาที่ไปของเงินอีกด้วย เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การซื้อขายคงไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน อย่างน้อยๆก็อาจจะในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ หรืออีกสักพักใหญ่ๆนะครับ ซึ่งนี่อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกครั้งของลิเวอรพูลและแน่นอนว่ามันก็มีความเสี่ยงอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว คิดเห็นไงกับคลิปนี้นะครับ แฟนๆลิเวอรพูลหรือแฟนทีมอื่นที่โอ้โห ช่วงนี้สถานการณ์ของลิเวอรพูลนี่หัวเลี้ยวหัวต่อจริงๆนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ อยากให้เราทำเรื่องอะไรอีกก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม Isoon ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ